สวัสดีค่ะทุกคน มีใครรู้ไหมคะว่าก้อนที่วิมลถือเนี่ยคืออะไร นี่ น่าจะกิโลกว่าค่ะทุกคน หนัก ซัดขึ้นจากทะเลสดๆเลยจ้ะ นี่ <laughs> ให้ทาย ทายถูกกันไหมคะ ทองขาวจ้า ทองขาว ของขวัญ ของขวัญจากแม่น้ำโคคาจ้ะ นี่ สงสัยท่านเจตนาจะให้อะ เป็นคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่เรายังรู้จักธรรมชาติ เคารพธรรมชาติ อยากรู้เลยใช่ไหมคะ ใครอยากรู้ยกมือขึ้น <laughs> อ้วกวาฬจ้ะ นี่คืออ้วกวาฬนะคะ นี่ วันนี้โชคดี โชคดีมากๆ นี่ ไม่ใช่แต่แค่นี้นะคะทุกคน ได้เป็นถุง เดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ค่ะ ไปเก็บไว้ห่างๆเลย ไม่เก็บไว้ในบ้านหรอก <laughs> นี่จ้ะ นี่ อ้วกวาฬค่ะทุกคน ดูเหมือนปะการังไหม นี่ โอ้โห หนักสุดๆ นี่จ้ะ น่าจะสี่ห้ากิโลค่ะทุกคน เฉพาะก้อนนี้ก้อนเดียวก็กิโลกว่า เดี๋ยวต้องชั่งดูเดี๋ยวเท่าไหร่ ไม่แน่ก็สองกิโล เนี่ย ก้อนนี้ก้อนเดียว <laughs> วันนี้เจอขุมทรัพย์ ทองขาว แบกกลับบ้านเลยค่ะ เนี่ย โอเคค่ะ